บาราบันไปจุลยิงไง
ไอ้ปรามเหรอ
มาบัดบัดปีได้
จะจะฉีดเข้มกระตุ้นแต่ก็เอาฉีดอันนี้เหรอเจ้าหรือฉีดเลยนะ
อืมดูบัญชีตะกี้ที่
โอ้จานชูดะเจริญเลย
มืออุ้มไปมือจะนับ
เท่าแกมานี่ใส่เยอะเลยครับจานชูนี่ <laughs> เอาหน้าไว้ก่อนเลยครับ เท่าแกมาปุ๊บตักเต็มปุ้งกี้นะครับล้นปุ้งกี้เลย
อยู่ลารถดำดักหมดจอดที่ดักหมดดักเด็กน้ำ
อืม ดูนะครับ งานเร่งงานด่วน สี่ตัก ห้าตัก ตักที่ห้า
อุ้มเงินเราเนี่ยหน้าตักหก
อืม อืมตักที่ห้า ห้าห้าตัก ผมเล่นทายากผม <laughs> โอ้
รถเขียว
สวยๆจารัดทำสวยๆจารัด เคยจอคลิป
อืม
สอนไทย
โซจบจำ มันได้รถไถนะ เครื่องมันออกเลย Sini. Sini gue. Hah?
เสียก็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 
รถราจะรถมัด
เต้เรายังมาขยอด
คอมเอดิ นะ พัดลมมัด
เฮ้ย
พัดลมซะ
เต้ โอ้
เราหมดเลี่ยตั้งลำนัด ง่ายหรอ
ใช่ ถอยเรื่อยเลยนะหมด
อืมเลี่ยแน่หนู รู้อ่ะ
<laughs> โอ้โห
เจ็บตรง เราหมุตัว
อืม
เฮ้เฮ้เฮ้
อืม หมอน เดาเลยหมอน
บ้านของ แล้วมุมันเป็นไง ตั้งลำมานะ
ดี ยิ่งกระเทียเลย
เด็กไว้เนี่ยเอาแต่ใบหมูใบละหมูเลย อี
ต้องเลี้ยวยังยืงมั้ยเนาะ ไม่โคนนี่รุ่นไหนรุ่นรุ่นหกหมอเนาะ นี่ มันจะดู
มักซิก
มาสิ ไปชู โอ้ ทำน้อยซอยยิกงิก งานช้างเลย นี่แตกหมดเลยครับนี่ทำน้อยซอยยิกยิก น่าจะเป็นกับ เดินรถมานะนี่ กินแบบนี้กินเรื่อยๆไม่ได้เป็นแต่ที่แรก กด อาไม่ลากมา น่าจะ หลักหมื่นอยู่ บายสี ยังอยู่ดี ครับ ดอกจอกไปหมดเลยชุดนี้ หนึ่งตัว หนึ่งชุด ชุดหนึ่ง สู้ๆกันไป มีได้มีเสียเป็นธรรมดาครับรถ เปลี่ยนชุดนี้เนาะดำเนาะนี่นี่ชุดนี้ลอง
เรียบร้อยดีดอกจอกรถไม่ใช่ดอกจอกหมูนะ
ดอกจอกหมูเลย
ถ้าดอกจอกหมูอร่อย
อร่อยเลย
แต่จอกดอกจอกรถนี่ไม่อร่อย
ก็จะเดินโม่ป่ะเนาะ คือมันแตกอยู่แต่กับที่นั่นเลยเนาะ
เนี่ย อันนี้กิโดหมดทำไมให้บัตร
ใช่ไหม
เป็นของของไทยของใหม่ไง
ตรงไหน
ของใหม่มันจะไม่ทน แต่ของญี่ปุ่น มันจะทน
อีกโอ้ย หลายตังค์
กระดาษไหน
เอาไปเลย
เอาเก่าเลยอืม
สามสี่รอบแล้วครับช่างดำมานี่
<laughs> สามสี่รอบแล้ว
บริการถึงที่
บริการถึงที่ครับ
บริการถึงที่
สนใจก็ทักนะฮะ
แต่อย่าสนใจดีกว่าครับ <laughs> เพื่อคิดถึงกันแต่ยามจำเป็นต้องทักแหละครับ
เพื่อคิดถึงกัน
คนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อมันว่า ธรรมดาครับ